ต่อไปเลยค่ะ
อ่ะต่อไปถามพี่ปายบ้างครับ เรื่องเนี้ยตัวละครเยอะเอาแค่แบบเนี่ยบนจอเราก็เห็นนักพากย์เพียบแล้ว
ครับ
ทีเนี้ยอยากจะรู้ว่า พากย์ไทยครั้งเนี้ย ยากไหมกับการเลือกนักพากย์มาพากย์แต่ละเสียงของตัวละครนะครับ
เอ่มจริงๆต้องบอกว่ามันไม่ยากมากครับเพราะว่าคือดาบพิฆาตอสูรด้วยความที่ว่า สื่อ original แรกอย่างมังงะเขาจบไปแล้วเราก็ทำการบ้านมาหมดแล้วว่าแบบตัวละครไหนมันจะออกมาบ้าง character มันจะเป็นยังไงบ้างเราก็พอจะมีเสียงในหัวอยู่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้ว final คือเราต้องมาฟังว่าญี่ปุ่นเนี่ยดีไซน์ไว้ยังไงตัวละครนี้ดีไซน์ยังไงไคกาคุดีไซน์ยังไงอย่างไคกาคุจริงๆเอาเราอาจจะเคยได้ยินมาก่อนแต่มันแค่นิดเดียว
นิดเดียว
ใช่ฮะแต่อันเนี้ยเราจะเห็นเต็มๆแล้วว่าอ๋อเขาดีไซน์ไคกาคุไปอย่างนี้ว่ามันเลวมากเลยเราก็ต้องหาเสียง คนนี้อาจจะดูเลวอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ว่าพี่
ไม่ฟ้องพี่ acting acting ความสามารถในการ
เออใช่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 
acting พี่ติ๊กถ่ายทอดออกมาได้ดูเลวมาก
ใช่คือเนื้อเนื้อเสียงของพี่ติ๊กรวมถึงลีลา พี่ติ๊กเขาจะมีเสน่ห์เรื่องความแหบของเขาอยู่แล้วแล้วถ่ายทอดออกมาแล้วมันดูมันดูเลวเวลาเหยียดเวลาด่าเสียสิมันหืมมันเจ็บ
มันขยี้นะ
จี๊ดเออมันเจ็บจี๊ดไปใน
มันขยี้
ดูแล้วเกลียด
ใจ ใช่ครับแล้วรวมถึงหลายๆตัวมันมีเสียงอยู่ในหัวอยู่แล้วแล้วก็แต่ตัวละครเหล่านี้ที่ที่น้องๆนักเรียนมาพากย์เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่ เป็นหนึ่งในหน่วยพิฆาตอสูรที่มาช่วยสู้อาจจะออกประโยคคนละหนึ่งสองสามประโยคแถวๆนี้ก็ไม่ได้เยอะมากแต่เพียงแต่ว่าเราก็อยากให้ หนึ่งคือเด็กๆพวกนี้ผ่านการฝึกผ่านการเรียนผ่านการสอนมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้มาลองลงสนามจริงเป็นตัวละคร ไม่เด่นก่อนไม่เด่นมากก่อนไม่เด่นมากก่อนออกแต่ว่าพวกตัวละครไม่เด่นมากก็ไม่ใช่ว่าเราจะแบบเอามา มั่วๆเอามาลงอะไรเงี้ยเราก็ต้องคัดเลือกจาก demo ของเด็กหาความ match นะฮะอย่างที่บอก match เรื่องเสียงหรือ match character อะไรก็แล้วแต่หาความ match แล้วก็มาลองลงแล้วก็คือแม้จะเป็นตัวประกอบเราก็ต้องทำให้มันลื่นไหลสมมติว่าตัวประกอบอาจจะพูดประโยคหรือสองประโยคแต่ถ้าเราไม่เอาใจใส่เขาแล้วพอไปฟังในหนังแล้วมันดูสะดุดแบบเอาใครมาพากย์วะอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เราก็ต้องขยี้ประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็อย่างตัวของ โคยุกิเนี่ยโคยุกิก็คล้ายๆกันคล้ายๆกับทุกๆเคสคือเราฟังเสียงต้นฉบับแล้วเราก็ ฟังดู demo ดู demo เด็กๆแล้วก็ดู performance ต่างๆนะครับก็นั่นแหละฮะก็หวยออกมาที่หน้าตา นะครับ ใช่เพราะว่าพอเราเราดูเทียบเราเวลาเราดูพวกนี้เราจะดูเยอะมากดูหลายรอบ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 ฟัง demo ฟังดู performance เด็กๆทุกอย่างหลายรอบมากก็ นั่นแหละครับก็ออกมาเป็นตามที่เห็นครับ
ก็คือเก็บรายละเอียดแบบไม่ใช่แค่การทำงาน แต่ยังเพื่อส่ง ผลงานคุณภาพดีๆ ออกไปให้กับผู้ชมทุกคนด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ปรบมือให้พี่ปายหน่อยครับ
เย
งานคุณภาพ
้ซึ่งต้องถือว่าแบบคุณภาพสุดยอดมากๆนะคะคำถามต่อไปขออนุญาตยังอยู่ที่พี่ปลายนะ
ทุ่มเทมากๆสุดๆครับ
ครับผม
คะอยากรู้ว่าพี่ปลายมีวิธีการกำกับฉากเดือดเดือดยังไงบ้างที่บางทีเนี่ยตัวละครแต่ละตัวมีอารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลงบางทีต่อสู้อยู่ ก็ไปแบบตึงเครียดตึงเครียดอยู่มาตลกอีกแล้ว
จริงๆต้องบอกว่าถ้านักพากย์อาชีพเราแทบไม่ได้อะไรมากเพราะว่าทุกคน flow หมดแล้วอย่างพี่บอสก็แทบไม่อะไรมากเลยนอกจากเอาทิชชู่ไปให้
ซับน้ำตาพี่บอสหน่อย
ใช่
เกือบไม่รอดเหมือนกันเกือบไม่รอด
ใช่แล้วก็คือช่วยช่วยดูเอ่อคือคือนักพากย์เนี่ยครับเวลาเขามาพากย์เขาจะไม่รู้ทั้งเรื่องเขาจะรู้แค่ซีนที่เขาจะต้องพากย์เท่านั้นเพราะฉะนั้นบางครั้งเขาอาจจะตีอารมณ์ผิดเช่นโกรธเพราะอะไรการโกรธมันมีหลายแบบโกรธเพราะเมียตายโกรธเพราะเอ่ออาจจะแค่โดนแย่งเงินไปนิดหน่อยอะไรเงี้ยความโกรธมันมีหลายระดับมันมีหลายมิติหน้าที่ผู้กำกับอย่างเราก็แค่บอกว่าสมมุติเขาให้เสียงผิดเราทำเฮ้ยมันไม่ไม่ได้โกรธอย่างนั้นนะมันต้องแรงกว่านั้นอ่ะมันอาจจะต้องเน้นคำตรงนี้หรือเปล่าหรือคำขึ้นต้นมาอาจจะต้องขึ้นต้นด้วยเสียงสูงเสียงต่ำหางเสียงต่ำไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าการทอดเสียงบางทีหางเสียงต่ำหางเสียงสูงมันบิด character บิดความหมายของคำไปเลยแล้วก็แค่คอยคอยชี้คอยอธิบายเสริมเขาตบๆนิดหน่อยครับนักพากย์อาชีพไม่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 ต้องตบตีอะไรมากนะครับก็จะใช้เวลาเยอะกับมือใหม่มากกว่านิดนึงอาจจะตบตีนิดนึง เอ่อเช่นยกตัวอย่างตัวโคยุกิก็ได้ช่วงแรกๆเราก็จูนๆกันเรื่องของการพูดแบบว่า ไม่ต้องเต็มเสียงมากเพราะตัวละครนี้มันป่วยมันป่วยแล้วมันพูดอยู่ในคอพูดทีก็มีลงคอบ้างอะไรบ้างเพราะมันมันไม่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 แข็งแรงนะครับก็มีการตบๆตีๆตรงนี้รวมถึงบางจุดเรื่องหางเสียงอาจจะว่าลตาต้องหยอดหางเสียงตรงนี้นิดนึงเพื่อให้ตัวละครมันหวานมันส่ง และอารมณ์มันจะไปทัชคนดูอะไรเงี้ยฮะก็ ประมาณนั้นสำหรับนักพากย์มืออาชีพสบายฮะเพราะว่าเขามีพื้นฐานเขาเกาะเขารู้อยู่แล้วตรงไหนดังเบาแค่ไหนแต่แล้วตบตีนิดเดียวพากย์มืออาชีพครับ
ซึ่งต้องบอกว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะคะทุกตัวละครเลยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ทีนี้อยากถามทุกคนต่อว่าแล้วเวลาเข้าซีนอารมณ์รวมถึงซีนที่มันตลกเนี่ยเวลามันตัดกันไปตัดกันมาเนี่ย ปรับน้ำเสียงกับแต่ละฉากกันยังไงบ้างครับ
ผมขออนุญาตตอบวันนี้ก็คือ นักพากย์เวลาพากย์นะครับโดยเฉพาะสเกลหนังโรงเนี่ยเราจะพากย์กันคนละทีพอพากย์กันคนละทีปุ๊บบางครั้งก็อาจจะไม่ได้ยินอีกคนหรือบางครั้งอาจจะได้ยินถ้าเขาลงไปแล้วเราก็เปิดให้เขาฟังได้เพราะฉะนั้นหน้าที่หลักก็คือผู้กำกับเนี่ยแหละครับเพราะต้องคอยบอกก็ต้องคอย weight ให้มันกลมกล่อมไม่ใช่อีกคนแรงแรงเวอร์เลยแต่อีกคนอ่ามันแรงไม่เท่าเราก็ต้องมาตอบมา weight ดูว่าจริงๆแล้ว dynamic ของเสียงมันต้องสอดรับกันแค่ไหนอีกคนแรงเท่านี้อีกคนต้องแรงแค่ไหนหมายถึงว่าสมมุติว่ามันมันจะมีสถานการณ์เช่นแบบว่าไอ้ตัวหนึ่งโกรธใส่ไอ้ตัวหนึ่งโกรธกลับและการโกรธกลับเนี่ยมันจะต้องข่มอีกตัวหนึ่งให้ได้ซึ่งในบางครั้ง นักพากย์เขาอาจจะฟัง sound แล้วเขาอาจจะ รู้สึกว่าใส่ประมาณนี้แรงพอแล้วแต่ว่า คนที่เขาพากย์ก่อนหน้านี้เขาอาจจะแรงกว่า sound ประมาณหนึ่งเพราะฉะนั้นนักพากย์ก็ต้องมีหน้าที่บอกว่าไอ้ผู้กำกับต้องมีหน้าที่บอกว่าเฮ้ยคุณต้องแรงกว่านี้อีกแรงกว่านี้อีกเพื่อที่จะให้มันข่มอีกคนหนึ่งให้ได้อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นหน้าที่หลักๆแล้วก็คือผู้กำกับจะต้องคอยดูภาพรวมต้องบอกนักพากย์
cover ทั้งหมดเลย
ใช่ครับว่าทิศทาง direction มันจะเป็นยังไงครับ
โอเคค่ะคำถามต่อไปกลับมากันที่พี่รตาบ้างนะคะ คิดว่ามีหนุ่มๆนะคะหลายๆคนน่าจะรอฟังอยู่นะคะ ในมุมมองของนะคะพี่รตาเนาะคิดว่าโคยุกิตอนเป็นไข้ไม่สบายเนี่ยกับตอนที่สารภาพรักฮาคุจิ ตอนไหนอุณหภูมิในร่างกายจะสูงกว่ากันคะ
ว้าว รู้สึกว่าน่าจะตอนสารภาพรักฮาคุจิเพราะว่าเขาหน้าแดงเป็น ลูกพลับเลย
ค่ะ
เขาหน้าแดงแบบ
น่ารักมากเลยนะ
แดงแป๊ดทั้งหน้า
แดงแบบแดงทั้ง
แดง
เลย
หน้า
แป๊ด
แต่ว่าตอนเป็นไข้แดงแค่แก้มใช่คิดว่าน่าจะแบบอุณหภูมิพุ่งปรี๊ดตอนแบบสารภาพรักใช่
อ่า
ให้พ่อสารภาพแทนด้วยนี่ไม่พูดเอง
เพราะหนูก็
อันนี้จริงๆอาจจะแค่บอกพ่อไว้ว่าชอบแต่พ่อก็คือบอกเขาไปเลย
จัดแจงให้เองเลย
บอกเขาไปเลยลูก
พ่อสื่อตัวจริง
พ่อสื่อตัวจริงค่ะลูกนั่งหน้าแดงก่ำอยู่ข้าง
เขินไม่กล้าพูดบอกพ่อบอกให้หน่อยอะไรอย่างงี้
ๆอ่า
เปิดการ์ดเปิดการ์ดให้พ่อช่วย
ค่ะ
พอเขาตอบรับปุ๊บก็
ก็ดีใจเลย
เข้าทางเลยครับ
ดีใจเลย
พอเขาตอบ
ดีใจ
แข็งแรงเลย
รับปุ๊บหายป่วยเลย
ป่วยเลย
แข็ง
แข็ง
เดินดู
แรงเลยบอก
แรงขึ้น
ดอกไม้ไฟ
เลยว่า
มาเลย
ชิลเลย
ที่ทันจิโร่ตัดหนูก็ตัดได้
แข็งแรงเลย
บอกเลยว่า
<laughs>
ฮึบขนาดนั้นเลย
โอเคค่ะ
อ่ะทีนี้มาถามพี่ม็อบกันบ้างตอนที่ปะทะกับไคกาคุแล้วทีเนี้ย
ครับ
ไคกาคุเขาด่าว่าเซนอิสึเตี้ย
และตัวจริงก็เตี้ยซะด้วย ครับ
รู้สึก โกรธเหมือนเซนอิสึไหม
ผมว่าจุดที่โกรธถ้าสำหรับเซนิสึอาหมายถึงว่าถ้าผมโดนด่าอย่างนี้จะโกรธเหมือนเซนิสึไหมอะไรเงี้ย
ใช่
เด็กๆโกรธครับเด็กๆก็โดนเพื่อนแซวแหละว่าตัวเล็กแต่รู้สึกว่าพอโตมาก็ช่างมันให้ทำไมให้กูกินนมเขาสูงไม่ทันแล้วล่ะตอนเนี้ย
หยุดสูงแล้ว
มันก็ไม่สูงไปกว่านี้แล้วอะตามสบายอยากจะว่าก็ว่าอะไรเงี้ยครับ ใช่แต่ว่าสมมุติอ่ะย้อนกลับไปสมมติถ้าตัวหนังเนี้ยตัวเซนิสึเนี่ย ถ้าถ้าโกรธก็น่าจะโกรธตรงที่ ไคคาคุไม่แคร์ปู่เลยแม้แต่นิดเดียว ทั้งทที่จริงทั้งที่จริงๆคือแบบปู่ก็คืออยากให้ทั้งคู่เป็นผู้สืบทอดทั้งคู่อะไรเงี้ยแต่ไคคาคุคือแบบ มันเลวอะครับมัน
มันเห็นแก่ตัว
มันไม่ดีอะครับ
มันเห็นแก่ตัว
เออมันเห็นแก่ตัวมันแบบช่างหัวปู่ที่กูไม่สนหรอกอะไรเงี้ยแต่แบบเฮ้ยทำไม คิดอย่างนั้นวะอะไรเงี้ยประมาณนั้น
ก็คือโกรธที่แบบภาคคนสำคัญของเซนอิสึไปมากกว่า
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ค่ะคำถามต่อไปนะคะขออนุญาตมาที่พี่ก้าวอีกหนึ่งรอบนะคะพี่ก้าวค่ะคิดยังไงกับฉากที่ทันจิโร่ตะโกนเรียกอาคาสะก่อนที่จะฟันลงไปคะพี่ก้าวคิดยังไงบ้างคะฉากนี้
เขาเขาเป็นคนดีเขาเป็นคนดีคนเห็นตรงแล้วแบบเขาไม่ไม่ชอบที่จะลอบกัดใครเอออีกอย่างคือ ก่อนหน้านี้เนี่ยพรรครถไฟเนี่ยเขาเคยด่าภาษาไว้ก่อนไงเออแล้วทีนี้เขาเลยแบบเขาไม่อยากเป็นอย่างนั้นไงเขาต้อง ทำให้มันแบบเถรตรงเข้าไป
ตรงเกิน
เป็นคนซื่อ
ซื่อๆเรียกก่อนค่อยฟัน
ๆใช่ใช่
ค่ะ
โอ้แต่ถ้าลองคิดสภาพว่าถ้าสมมติอาคาสะเอ้ยไม่ใช่ถ้าสมมุติว่าทันจิโร่ฟันไปเลย อาคาสะอาจจะไม่ได้แบบยอมทำร้ายตัวเองแล้วก็เผลอๆตุยเย่กันหมดทุกคน
ใช่ เผลอๆอาจจะหนักกว่าเดิมนะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าขนาด
เขาจะไม่คิดได้ตอนนั้นอ่ะ
ขนาดโดนตัดแล้วก็คือแบบทั้งที่อสูรตัวอื่นโดนตัดหัวก็คือไปแล้ว อาสาคือจับหัวตัวเองล็อกไว้อย่าไปอย่าหลุดอะไรอย่างเงี้ย
ขนาดหัวหลุดไปแล้วก็ยังแบบยังอยู่ต่ออีก
ใช่ก็ยังงอกออกมาได้อีกอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าถ้าไม่ตะโกนก็คงอาจจะเป็น feel ก็ยังคงสู้กันต่อแล้วก็อาจจะเละเทะกว่านี้ก็ได้
พ่อเป็นพิกโกโลเลยตอนตอน
<laughs>
และอาจจะไม่
อย่าเพิ่งหลุดออกไป
เลือดมันแรงเลือดมันแรง
ลอกไวมาก และอาจจะไม่มีฉาก flashback ด้วยตีกันตายอย่างเดียว
ใช่ใช่
อ่ะทีนี้ เมื่อพูดถึงความดราม่าของภาคนี้แล้วอยากให้ทุกคนเลยทุกคนแชร์ฉากที่เสียน้ำตาตอนร้องไห้ซึ่งพี่บอสมีแชร์แล้วแหละของน้องละตา
ขาดลายเดียวเดี๋ยวไป
มีแชร์ยังนะ
น่าจะ
เก็บเอา
น่าจะ
ตรงๆ
ที่วัน
น่าจะ
มันน่าจะคล้ายๆกัน
คู่นั้นน่าจะใกล้ๆกัน
กัน เออมันน่าจะเหมือนกันยังไง
ค่ะ
ทีนี้
เนี่ย
อีกสามท่านล่ะ
ลายที่แจกวันเนี้ยที่สุ่มแจก
ผมชอบ
เอาอีกแยะ
ไม่จริงๆคือที่บอกคือผมเออเรามาดูหนังหลายรอบเพราะว่าต้องดูหนังเพื่อแบ่งตัวเพื่อเช็ค
ลายที่สุ่มแจกวันเนี้ย
บทนู่นนี่นั่นหลายๆสิ่งใช่ไหมครับ
เราได้อาคาสะแล้วอาคาสะมันหายากกว่าเดี๋ยวไปเอา
มันก็มากกว่าห้ารอบนะแต่ว่ามันจะมีซีนเดียวเลยที่ไม่ว่าจะดูกี่รอบก็ต้องฮึบเข้าไว้โดยเฉพาะพอทำพากย์ไทยเสร็จแล้วเนี่ย
ที่ เดี๋ยวไปเอาที่วัน ก็เกียวไง เดี๋ยวไปเอาที่วัน โควต้าพรุ่งนี้ ก็ได้
ยิ่งมันยิ่งทัชก็คือนั่นแหละครับเหมือนเหมือนเหมือนกับทั้ง
ครบละ ลายพอ เหนื่อย
อากาสะและโคยุกิคือซีน ขอต้อนรับกลับนะที่รักโอ้โหไอจังหวะที่รักเนี่ย แล้วดนตรีมัน
ไอ้ที่ฮึบไว้ไม่มีประโยชน์เลย
โอ้ เออมันแบบมันบิ้วไปหมดเลยใช่ฮะแล้วแบบ คือการกลับมาของอากาสะภาคนี้คำว่าการกลับมามันอาจจะหมายถึงตัวอากาสะ
อะไร
ได้ถูกต้อนรับกลับตัว
แอดโม
ตัว
ตน
ที่แจก
ตนจริงๆ
จริงๆ
วัน
ของเขาอะไร
ใช่มันมัน
กลับมาเป็นมนุษย์
ผมไม่เจอแอดโมที่แจก
บิ้วมาตั้งแต่อาจารย์ที่พูดแล้วยินดีต้อนรับกลับนะอะไรเงี้ยเออแต่ฉันอาจจะพานายไปสวรรค์ไม่ได้อะไรอย่างงี้รวมถึงพ่อก็มาปลอบ สุดท้ายคนรักมาปลอบมาบอกว่าเออมันเป็น feel แบบเหนื่อยมามากแล้วนะเธอนะกลับไปอยู่ไปพักกับเราเถอะ ครับนั่นแหละครับ
ใครจะไม่กลับล่ะครับ
ดิ่งเลยทีนี้
อืมนั่นแหละฮะชอบชอบที่สุด
ของผมของผมนี่ก็ฉากที่เสียน้ำตาแบบลื้นๆเลยก็แบบน่าจะเป็นเหมือนทุกคนแหละก็คือฉากแบบอากาสะโคยุกิแล้วก็มีฉากปู่จ๋าแต่ว่าซีนที่ถ้าแบบ ในมุมมองของทันจิโร่ด้วยแล้วก็ตัวเราด้วยผมชอบฉากที่แจ้งข่าวการตายของชิโนบุมากกว่า
ช็อตนั้นตอนดูก็ช็อกเหมือนกันนะ
ใช่ ก็คือแบบคุณชิโนบุเนี่ยคือแบบเขา ดีกับทันจิโร่มาตลอดคล้ายๆคุณเรนโกคุอ่ะเออเป็นแบบเหมือนเป็นตัวจุดประกายกันทั้งคู่เลยเออแล้วทีเนี้ยแบบ ด้วยการที่แบบสูญเสียคนสำคัญอย่างนี้ไปของทันจิโร่แบบอีกแล้วอ่ะทำให้แบบเขาช็อกกว่าใครๆเลย ครับเขาเลยชอบตรงนี้มากกว่า
ใช่ โอ้ยช็อตนั้นเป็นเหมือนกันแบบตอนดูครั้งแรกก็น้ำตารื้นเลยมาดูรอบสองวันเนี้ยน้ำตารื้นเหมือนเดิมเลยคือนอกจากช็อตที่เป็นไฮไลท์ที่ทุกคนร้องไห้ เราก็รู้สึกเหมือนกับคุณก้าวเลย
ใช่ครับ
ก็ของผมก็ถ้าเอาซึมๆก็คือตอนตอนปู่จ๋าแหละครับ ที่ว่าจังจะข้ามไปแล้วปู่บอกว่าเป็นความแบบภูมิใจนะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบมาแล้วนิดนึงอ่าแต่ว่าตอนอาคาสะเนี่ยหนักเลย แบบ พยายามฮึบตั้งแต่ตอนพ่อตอนอาจารย์ พอโคยุกิจับหน้าปุ๊บแล้วพอตัวอาคาสะตอนเป็น ตอนที่กลับไปเป็นคนแล้วโผล่ก่อนตอนนั้นสำหรับผมมาไปแล้วผมไปก่อนตอนยินดีต้อนรับกลับบ้านที่รักอีกโผล่ก่อนพวกผมไปเลย
ยืนยืนยันได้ครับนั่งอยู่ข้างๆได้ยินเสียง
ขอโทษนะที่รักษาไว้ไม่ได้ปกป้องไม่ได้ไปเลยไม่รอดสามรอบก็ยังแบบ ทั้งสามรอบเลยครับ
โอเค ถือว่าแบบว่าแต่ละท่านเนาะก็จะมีแบบฉากที่เสียน้ำตาคล้ายๆกันนะคะ เพราะว่าในหนังเนี่ยเบลต้องบอกเลยว่าดูอย่างเบลดูอย่างเงี้ยบางฉากก็แบบมีแบบน้ำตาคลอมีอะไรเงี้ยเหมือนกันนะคะ ขออนุญาตถามที่พี่บอสบ้างนะคะพี่บอสค่ะอินกับบทขนาดนี้คิดว่าตัวอาคาสะค่ะมีตรงไหนที่เหมือนกับพี่บอสบ้าง
ครับ เออน่าจะต้องรักภรรยาครับ
โอ้
อันนี้อันนี้
ขอเสียงปรบมือให้คนรักภรรยาหน่อยค่ะ
อันนี้ยืนยันได้ครับ ทุกคนในวงการพากย์ก็จะรู้ว่าพี่บอลรักภรรยามาก ผมให้เป็นไอดอลเรื่องการรักรักแฟนเลยครับสุดยอด
โอ้ นี่นะคะ
มัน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 ก็เลยยิ่งทัช
ค่ะ
ง่ายขึ้นว่าเออเราเราเราเข้าใจกระบวนการคิดของตัวละครนี้ว่าเขารู้สึกอย่างไร เพราะผมก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน
อ่าเพราะว่าเราเป็นคน รักใครนะคะ
เป็นคนรักภรรยา
รักภรรยานะคะ
แล้วทีนี้อีกสี่ท่าน คิดว่าแบบตัวเองเหมือนกับตัวละครตรงไหนบ้างครับเอาที่น้องละตาก่อนเลยก็ได้
หนูว่าไม่เหมือน
นึกว่าจะตอบว่าน่ารัก
น่ารักอะมันเป็นประจักษ์อยู่แล้ว
อันนั้นจุดร่วมอันนั้นจุดร่วม
เออเป็นน่ารักอยู่แล้ว
ทุกคนประจักษ์อยู่แล้วทุกคนประจักษ์
มันเป็นจุดร่วม
อ่า
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วหนูไม่ใช่คนที่อ่อนหวานเหมือนโคยุกิ จะเหมือน
ป่วยง่ายก็ไม่ใช่ก็แข็งแรงนี่
ไม่ใช่ ใช่
แต่วันนี้ป่วย
ไม่ปุ
อ๋อถูก
ถูก
วันนี้ in character คือจุดร่วม
อ๋อนี่นี่คือ
ป่วยมาเลย
ไม่น่ากินของแปลกๆเลย ก็รู้สึกว่าจริงๆเป็นคนม้าดีดกะโหลกมากเลยค่ะโคยุกิเขาเรียบร้อยเรียบร้อยก็ จุดร่วมน่าจะเป็นน่ารัก เป็นคนน่ารักเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
การันตี
การันตีค่ะใช่ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะต่อกันที่พี่ปาย
โอ้จริงๆตัวที่พากย์อย่างน้องมุย คือคือคือในในนี้มันจะมีโผล่มาสามตัวก็คือมีมุยแล้วก็มีกาของทันจิโร่ที่สิ่งแบบคือกาเรื่องนี้มีสามตัวนะฮะของผมจะเป็นกาของทันจิโร่นะครับ เอ่อแล้วก็ตัวตัวยูชิโร่
ชิโร่
ก็ จริงๆถ้าถ้าถ้าสามตัวนี้เอ่อมันจะมีมุมที่คลิกกับ มุยมุมหนึ่งคลิกกับยูชิโร่มุมหนึ่งคือของมุยเนี่ยเขาค่อนข้างเป็น นิ่งๆเรียบร้อยนิดนึงนะครับถ้าเขาเขาแค่เขาจะ alert หรืออารมณ์ดีเฉพาะเวลาเห็นทันจิโร่นั่นเองนะครับอยู่คนหนึ่งก็จะนิ่งๆนะครับก็ผมอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ถ้าไม่ได้สนิทถ้าไม่ได้อะไรกับใครก็จะเป็นคนนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆแต่ว่ากับยูชิโร่เนี่ยผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนกวนประสาทดีนะฮะ พูดคำพูดคำจาของเขานู่นนี่นั่นหรือว่าแม้กระทั่งตอนผมผมยังจำซีนในซีซั่นแรกได้เลยที่สู้กับอสูรลูกศรนะแล้วเขาเขาบอกนายหญิงให้แบบว่าหนีเถอะปล่อยให้พวกตายไปให้มันเป็นตัวล่อไปเออ
ทิ้งทันจิโร่กับเนซึโกะไว้แล้วเราหนีกันเถอะครับ
ใช่ และแล้วพอนายหญิงทำท่าชอบแบบเฮ้ยมึงคิดอย่างนี้เหรอเนี่ยไอ้นี่เขารีบกลับคำเอาล้อเล่นครับแล้วหน้ามันจริงจังมากแล้วเรา
จำได้จำได้
เออเราแบบเราชอบซีนนั้นมากก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะคลิกก็คลิกกับมุมนี้ของยูชิโร่ครับครับ
ครับก็ คงอ่าบวกความสดใสร่าเริงและรักพวกพ้องแล้วมั้งครับเซนิสึครับผมแล้วก็ อาจจะคล้ายๆตรงที่เขาคลั่งเนซึโกะมากๆผมก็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 รักแฟน
คุณคลั่งใครครับ
คลั่งแฟนครับผม
เอ้ย
ครับผม
ยืนยันได้
ยืนยันได้อีกแล้ว
ยืนยันได้อีกแล้ว
เขากดบัตรคอนเสิร์ตให้แฟนเขาน่ารักมากแล้ว
พยานเยอะพยานเยอะ
อุ้ยน่ารักมาก
ก็ ไปศึกษาแบบวิธีการเข้าไปในฮอลล์ใหญ่ๆ
ค่ะ
น่ารักมากหนูเห็นแล้วแบบว้ายถ้าไม่มีพี่มากับแฟนแล้วหนูเนี่ยโดนปล่อยทิ้งร้างแน่ๆเลยขอบคุณแฟนพี่ม็อบที่ทำให้พี่ม็อบศึกษาข้อมูล วันนั้นพี่ช่วยหนูได้มากจริงๆ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
แรงบันดาลใจจาก
อาคาสะ
อ่าชัดเจน
บอกแล้วว่าผมมีพี่บอสเป็นไอดอลครับ
ครับของผมจุดที่เหมือนกับทันจิโร่ต้องเรียกว่าไม่ค่อยมีนะ เพราะว่า <laughs> ทันจิโร่เขาแบบเขาดูแบบสดใสนะสดใสร่าเริงเป็นคนจริงจังของผมเนี่ยค่อนข้างจะ introvert
อ๋อขั้วตรงข้ามก็คือคุณกิยูนี่เอง
ครับ ใช่
อ๋อ
แบบอาจารย์เป็นไงก็
ถามชื่อแล้วไม่ยอมบอกสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ลูกศิษย์เป็นอย่างนั้นนะ แต่ก็ถ้าให้จุดที่มันมีความเหมือนก็คือความพยายามคล้ายๆกันครับ
ค่ะโอเคต้องถือว่าแบบว่า หลาย ๆ ท่านเนาะน่าจะได้ฟังนะคะทั้งเกี่ยวกับแบบว่าเรื่องราวเนาะในแต่ละตัวละครที่กว่าจะสำเร็จออกมาเป็นผลงานในวันนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านดัง ๆ อีกหนึ่งรอบได้ไหมคะ
ขอบคุณครับครับ
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ เราจะมีของรางวัลมาแจกด้วยนะคะ ใครมี